สวัสดีค่ะพบกับเมตตาพาทำค่ะ วันนี้ป้ามาเรียนทำผ้าพิมพ์สีจากใบไม้แบบคู่เหมือนกับน้าแอดเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้มีขั้นตอนการทำอย่างละเอียดถ้าดูจบก็คือสามารถที่จะเอาไปทำขายได้เลยค่ะ ใบไม้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดทำเนี่ยนะคะก็ควรที่จะใช้ใบสักค่ะเพราะเขาให้สีสวย สีแจ่มชัดมาก วิธีเลือกใช้ก็คือเราจะเก็บใบอ่อนๆนะคะอย่าไปหักยอดเขานะคะเอาแค่ใบอย่างเงี้ยค่ะ ใบอ่อนที่อยู่ส่วนยอด มันก็จะมีใบเล็กๆก็ให้เขาแตกเป็นใบอ่อนต่อไป ถ้าใบแก่เขาก็จะไม่ออกสีนะคะ แต่ถ้าใบอ่อนแบบนี้คือเป็นสี แดงๆแบบนี้เขาก็จะเป็นสีเข้ม พอได้ใบไม้แล้วเราก็มาเตรียมน้ำสำหรับแช่ผ้านะคะ ป้าจะใช้น้ำ5 ลิตร พร้อมกับมอร์แดนซ์ ที่ผสมเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ คือน้ำนี้เราก็ต้มให้เดือดก่อนนะคะ ต้มให้ร้อนแล้วเราก็ใส่มอร์แดนซ์ลงไป สูตรมอร์แดนซ์เดี๋ยวป้าจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทีนี้พอใส่แล้วเราก็คนคนจนเขาละลายค่ะ ละลายจนออกเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เราก็ยกลงนะคะ ตั้งพักไว้ให้พออุ่น พอเริ่มอุ่นเราก็เติมน้ำส้มสายชูหรือจะเป็นน้ำมะนาวน้ำมะขามลงไปประมาณ 350 ml นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
กดแล้วก็ขยำลงไป
ทีนี้เราก็นำผ้าน่ะลงไปแช่ไว้ประมาณ8 ชั่วโมง
ขยำให้หมดให้มันเข้าแป้งมันจะได้ละลายเป็นน้ำไม่เป็นก้อน
ผ้านี้คือที่ใช้นี่จะเป็นผ้าคอตตอนผ้า ฝ้ายธรรมชาตินะคะ พวกผ้าไหม
ทีนี้เราก็จุ่มน้ำขยี้ขยี้
ผ้าฝ้ายอะไรพวกนี้ค่ะใช้ได้ ทีนี้พอแช่ครบ8 ชั่วโมงแล้วนะคะ
เราก็หยิบแล้วก็บิด
เราก็จะ
ให้แห้งไม่มีน้ำหยด
ขยำผ้าให้ไม่มีเหมือนเป็นส่วนแป้งติดนะคะแล้วก็บิดให้หมาดๆเลยนะคะ
เราอาจจะขี้ผ้าแล้วก็พับใหม่เพื่อที่จะบิดออกได้ง่าย จับรวบรวมกัน
ก่อนที่จะวางผ้าลงไปแล้วก็ใช้แรป หรือใช้พลาสติกอะค่ะปูก่อน ทีนี้เราก็วางใบไม้ดอกไม้ลงไปบนแผ่นพลาสติกนะคะ พอเราวางไปตามที่ชอบเลยค่ะ
ใส่ไว้เลย
แล้วเราก็เอาเสื้อน่ะวางทับลงไป
ใบสักลาย
แล้วก็จัดให้ดีๆไม่ให้ยับ ทีนี้เราก็วางใบไม้ลงไป ด้านหน้าของเสื้ออีกโดยใช้ ด้านหลังของใบไม้นะคะวาง เพราะว่า ด้านหลังเนี่ยเขาจะให้สีสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเสื้ออีกตัวหนึ่งมาวางทับด้านบน
พอหน้าวางลงไปแล้วยกขึ้นใบไม้ด้วย
จับดีๆนะคะให้เขา
พอบอกส่งสัญญาณ
เสมอกัน
วางพร้อมกัน
วางแบบใจเย็นๆค่ะ
แม่พอ
วางเสร็จแล้วก็จัดระเบียบให้ดีนะคะ
ทางนั้นยังไม่ได้วาง อันนี้เราก็ทำ
ทีนี้เราก็เอาใบไม้วางไปอีกเหมือนเดิมค่ะ
นึกถึงตอนที่เราวางบนพลาสติก มันจำไม่ได้แล้ว
วางได้ตามใจชอบนะเลยนะคะว่าจะชอบแบบไหน
เหมือนแค่ข้างหน้าก็พอข้างหลังช่างมัน ใช่ ต้องวางสิเนาะ ต้องวางตรงนี้เนาะ
อาจารย์แอดมาตรวจความเรียบร้อยค่ะ พอวางใบไม้ดอกไม้จนเป็นที่พอใจแล้วเราก็ใช้พลาสติก แรปอีกทีหนึ่งนะคะ
พับได้ไหม
แล้วก็ใช้ อะไรก็ได้ค่ะมากลิ้งให้ใบไม้แนบกับเสื้อที่สุด คราวนี้อาจารย์แอดสอนไม่ได้สอนให้ม้วนนะคะแต่ใช้วิธีการพับแทนค่ะ ในขั้นตอนการพับนี้เราก็อย่าให้ลมมันเข้าไปในเสื้อมากนะคะถ้าเกิดลมเข้ามากเราก็ใช้ กรรไกรหรืออะไรก็ได้ค่ะเจาะไล่ลมออกมาเวลาพับก็พับให้แน่นๆให้แนบที่สุดนะคะไม่ให้เสื้อผ้ายับ กดให้แน่นๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแรปอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่แรปให้แน่นเนี่ยเวลาเราเอาไปนึ่งอ่ะไอน้ำมันเข้าหรือน้ำเข้านะก็จะเสียเลยนะคะ คราวนี้เราก็แรปให้แน่นๆเลย
พอกดนิดนึงแล้วล็อกไว้ จบพอ นิดแน่นแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟให้เดือดให้น้ำเดือด ก็เอาผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยลงไปนึ่ง นับตั้งแต่น้ำเดือดนะคะก็ใช้เวลานึ่งประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ ครบ2 ชั่วโมงแล้วมาดูกันนะคะ เราไม่ต้องทิ้งไว้ให้เย็นค่ะเราสามารถแกะได้ตอนร้อนๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่แกะก็ทิ้งไว้ให้เย็นข้ามคืนได้เลย แต่ป้าไม่รอค่ะป้าอยากดูค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีออกดีมากเลยค่ะ
ปูคู่ไม่เลอะ ปูให้คู่กันชายเสื้อเข้ากันดี
ได้แล้วค่ะเสื้อคู่
ทำด้วยใจ
เดี๋ยวป้าจะใส่ไปเที่ยวปีใหม่
ภูมิใจ
ใครที่อยากทำเสื้อของตัวเองนะคะ เอาไว้ใส่ไปเที่ยวไปอะไรเป็นครอบครัวเนี่ย
โลก
ลองทำดูเลยค่ะ เราจะทิ้งไว้ให้เขา เราเอาไปตากก่อนนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้เขาแห้งเนี่ยประมาณ 3 วันนะคะ เราถึงค่อยเอาไปซัก
ยังมาใจมาแจก
ลองทำกันดูนะคะ
ขายได้แล้วเนี่ย 2,000
ขาย ขายเป็นคู่นั้นเนี่ย
4 ตัว เหมือนกลุ่มนั้นไงเขาซื้อไม่ยอมขาย
พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ
ทำเสร็จหาที่นั่งนะ
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
1 2